เหมือนได้กลับมาบ้านหลังเก่าค่ะที่เคยทำให้เสียงเอื้อนหวานๆของไข่มุก รุ่งรัตน์เหม่งพานิชเป็นที่จดจำแจ้งเกิดในนามสกุล The Voice ค่ะเมื่อ เก้า ปีก่อน ครั้งนี้เธอกลับมาในฐานะรุ่นพี่นะคะให้กำลังใจผู้สมัครในซีซั่นใหม่ เห็นแบบนี้ก็อดถามถึงเรื่องงานเพลงไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้แฟนๆรุ่นใหม่เขาจดจำ ไข่มุก รุ่งรัตน์ในฐานะนักแสดงเต็มตัวที่สังกัดกับช่องใหญ่ค่ะเล่นถึงสมบทบาทและทุ่มเต็มที่ในบทผู้ใช้แรงงานจนทำให้ล่าสุดค่ะมีชื่อเข้าชิงรางวัลนาฏราชปีล่าสุดนะคะสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในละครเย็นค่ะจากละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีต แม้ว่าจะติดใจการแสดงยังไงแต่เธอยังมีแผนในใจนะคะที่อยากจะกลับไปทำเพลงเสมอค่ะ
จริงๆติดต่อครูเพลงไปแล้วค่ะ แต่ว่าครูเขายังไม่ค่อยว่าง รอครูอยู่ นี่ยังไม่บอกเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวครูเขางานเยอะกว่าเดิม อย่างละครที่ได้ที่ได้รางวัลนะคะก็เป็นดอกหญ้าป่าคอนกรีตค่ะ มันมันเป็นตัวละครชื่อว่ามีนาค่ะ เป็นอีกอีกอาชีพหนึ่งที่ได้รับคือ เอ่ออาชีพกรรมกร เป็นลูกจ้างที่เราได้ลงไปถึง แบบลงลึกเลยว่าเขาทำงานยังไง ไปถ่ายที่ซอยกีบหมูจริงๆ ได้แบกปูน ยกเหล็กฉาบปูนอะไรกันจริงๆ ซึ่งเราก็ได้รู้ว่าอาชีพเนี้ยเหนื่อยมากจริงๆ
อีกบทบาทหลังจอหลังไมค์ค่ะที่ไข่มุกทำมานานนั่นคือการเป็นอาสากู้ภัยนะคะแม้ในวันที่เป็นนักแสดงมีคิวถ่ายละครยาวๆแต่เธอยังขอแบ่งเวลาที่ว่างค่ะไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนทำประโยชน์ให้สังคมค่ะ
หนูคิดว่าคือหนูอะรู้สึกว่าหนูเกิดมาชีวิตหนึ่งอะอะไรก็ได้ที่หนูจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้หนูอยากทำให้มันได้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง เราทำบุญไหมเราทำเราเข้าวัดไหมเราเข้าแต่แต่การที่เราเป็นอาสาเราเราเห็นทันทีว่าเราได้ช่วยอะเราช่วยแล้วเราได้เห็นเลยว่าเราได้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูหนูจะรู้สึกว่าการทำแบบนี้แล้วมันมันเพิ่มพลังในการใช้ชีวิตค่ะใช่ใช่มันทำให้เรารู้สึกว่า อย่างน้อยอย่างน้อยๆเราก็ได้ทำดีแล้ววะ <laughs> นอกจากปากดีแล้ว <laughs> ก็ยังทำดี
งานเพลงค่ะยังไม่มีให้ฟังเร็วๆนี้แต่ว่าที่รออีกไม่นานคือผลงานละครเรื่องใหม่ค่ะเทียนซ่อนแสงว่าด้วยประเพณีบั้งไฟมีฉากหลังที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะซึ่งกำลังเปิดกล้องถ่ายทำอยู่ค่ะ แฟนๆก็รอติดตามผลงานหน้าจอไข่มุกไปก่อนนะคะงานเพลงรอเดี๋ยวค่ะ